ให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะไม่มีใครทำให้เรา ตัวเราเองทำเอง ทำเองได้เอง นี่คือสาระแก่นสารของชีวิต นี่คือกำไรของชีวิต เอาเนาะ ไม่รู้ว่ามันถึงสองชั่วโมงหรือเปล่า บอกง่ายปานอย่างเลย ว่ามันพอได้เนาะ ก็คงจะสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนาสาธุ กับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ญาติโยมท่านผู้ ฟังอยู่ที่นี่ผู้ติดตามรับฟังอยู่ทางบ้าน ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ได้อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าลูกเธอ พระเจ้าลูกเธอพระชรกิติยาภาขอพระองค์ได้หายจากอาการประชวรโดยเร็ววัน ได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทร เป็นขวัญกำลังใจแด่พระสงฆ์นิกรสืบต่อไป ขอบุญกุศลส่วนนี้จงส่งไปถึงบิดามารดาปู่ตายายายบุคคลอันเป็นที่รัก ผู้มีพระคุณของเราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่ หรือล่วงลับไปแล้วก็ตาม ถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ถ้ามีสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายขอบุญกุศลเหล่านั้น จงสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกคนทุกท่าน ให้เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา จนสามารถนำตนให้พ้นทุกข์โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญ คุณภัทวรินทร์ ทนิน กิติโชติได้ ถวายไทยธรรม บูชาธรรม